เลิศมาก โอ้โห คุณผู้ชมครับ พระเอกของเราอยู่ด้านหลังนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นเลย ขอพาทุกคนเข้าสู่Home Choice แรกของเราครับ ที่ต้องบอกว่าแตกต่างที่สุดในสามแยกบางใหญ่นี้ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเขาเนี่ยสามารถทำให้คุณเนี่ย enjoy living enjoy working at the same time โอ้เหมือนกับยิงทีเดียวได้นก 2 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณสามารถอยู่ที่นี่ก็ได้ นอนก็ได้ทำงานที่นี่ โอ้ยสบายมาก นี่ลูกค้ามาที่นี่นะต้องบอกว่า น่าลงทุนด้วย เอาละคุณผู้ชมครับ นี่คือ Business Community ของเราใหม่ล่าสุดในโซนนี้ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ T59 Westgate ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแอนดี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาพบคุณวิพรใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ครับผม
คุณวิพรรออยู่ชั้น4แล้วค่ะเชิญคุณแอนดี้ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
คุณแอนดี้คะเรามีลิฟต์ค่ะเดี๋ยวเชิญขึ้นลิฟต์ดีกว่าสะดวกกว่าค่ะเนื่องจากเรามี 5ชั้นใช่ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ มีลิฟต์ส่วนตัว โอเคได้เลยครับขอบคุณมาก เก๋ไก่มากคุณผู้ชมมีลิฟต์ส่วนตัวด้วย
สวัสดีค่ะคุณแอนดี้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญสู่ต้อนรับสู่บ้านของเรานะคะที่ 59 เวสเกตค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ครับ อยากจะบอกสวยมากเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้โห มีลิฟต์ส่วนตัวด้วย
ค่ะ Exclusive ค่ะ
อ๋อ มากๆ เหมือนคล้ายๆเพนท์เฮาส์เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่เพนท์เฮาส์ส่วนตัวเลยค่ะ
นะครับ โอ้โห
ค่ะเชิญนั่งค่ะ
ครับ อ๋อขออนุญาตครับ โอ้โห นี่คุณผู้ชมครับ
เชิญเชิญเชิญ
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เราอยู่ชั้น 4 เดี๋ยวก่อนที่นี่เรามีทั้งหมด
ค่ะ ทั้งหมด5ชั้นค่ะค่ะ
5 ชั้นใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างถูกไหมฮะ
ค่ะห้องตัวอย่างค่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นส่วนของ living
ใช่ค่ะพื้นที่ living เนี่ยเรามี2ชั้นนะคะมีชั้น4กับชั้น 5
โอเค อ๋อ 4 กับ 5 ซึ่งก็หมายความว่า
ค่ะ อันนี้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับ
ว่าคุณปรับใช้ได้เป็นพื้นที่ living ด้วยแล้วก็มีพื้นที่ working ด้วยนะคะ
ก็คือ 1 2 และ 3โอเค
ใช่ค่ะ
ได้ ถามก่อนเลยดีกว่า T59 หรือว่า T59
ค่ะ
Westgate
ค่ะ
มีความหมายไหมฮะ
T59 ก็มาจากบริษัทที่เป็นบริษัทแม่ของเรานะคะเป็นบริษัทTYK Glass นะคะเป็นธุรกิจกระจกนะคะ
ครับ
ก็ใช้ทำนำหน้าเป็นตัว T เหมือนกันนะคะส่วน 59 ก็คือจำนวนที่มีอยู่ในโครงการก็คือ59 ยูนิต
ว้าว เก๋มากเลยนะ
ค่ะ
ผมว่ามันจำง่ายมากเลย
ค่ะ แล้วก็เวสเกตนี่ก็คือทำเลที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮอตฮิตที่สุดนะคะ
นะครับ เป็นประตูเลย
ค่ะ ประตูสู่ทางตะวันตก
ถูกต้อง
ค่ะ
อ่ะแต่ไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ ต้องบอกงี้ครับว่าที่ที่เรามาดูวันนี้ ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่า เป็นคอนเซ็ปต์ที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
จากที่มีอยู่รอบๆนี้โครงการเรามีอยู่เยอะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตรงเนี้ยทำไมถึงคิดว่าตัวเองแตกต่างกว่าคนอื่น
ค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นโฮมออฟฟิศที่เดียวนะคะที่ติดกับรถไฟฟ้านะคะ
ครับ
แล้วก็ติดถนนใหญ่แล้วก็เดินไปเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้าปุ๊บ station เดียวคือถึงเซ็นทรัลเวสเกตเลย
แค่นี้เลยเหรอฮะ
นะคะค่ะ และ
แล้วก็จะเปิดใช้บริการนี่คือประมาณเดือนสิงหา
ใช่ค่ะ ใช่
ก็หมายความว่ายังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ยูนิตของเรายังพอมี
ยังพอมีอยู่ค่ะยังพอมีอยู่ค่ะ
อยู่นะครับอ่ะนั้นเราเข้าเลยดีกว่า
ค่ะ
เรามีทั้งหมด 59 ยูนิต
ใช่ค่ะ ด้านหน้าติดถนนเนี่ยพื้นที่ของอาคารเนี่ยจะอยู่ที่ 19.12 ตารางวา
ครับผม
นะคะ เราก็จะมีที่จอดรถที่อยู่เป็นส่วนกลางนะคะ
ครับ
ด้านหน้าส่วนพื้นที่ด้านในถ้าเป็นส่วนที่ไม่ได้ติดถนนใหญ่นะคะ
อืม โอเค
ก็จะมีพื้นที่จอดรถส่วนตัวนะคะ
ครับ
ทุกยูนิตเลยนะคะ
ได้กี่คัน
ได้maximum ถึง 4 คัน นะคะ
4 คันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว เยอะมาก
ค่ะ แล้วยังมีพื้นที่จอดรถส่วนกลางอีกนะคะ 20 กว่าคัน แล้วก็มี CCTV นะคะ
ครับ
มีรปภ.อำนวยความสะดวกนะคะ
ครับผม
ดูแลเรื่องความปลอดภัย
เยี่ยมเลย
ค่ะเดี๋ยว
เรามาดูบ้านกันดีกว่า
ขึ้นไปดูบ้านกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ่ะเริ่มจากชั้น 4 Living Room ของเรานะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เนี่ยผมเปิดรายการเนี่ย
ค่ะ
แดดข้างนอกนี่จัดมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนกับกรองแสงเข้ามาแล้ว
เราใช้ตัวกระจกพิเศษนะคะ กระจกเป็น laminate glass นะคะเป็นกระจกลามิเนต
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ใส่ฟิล์มกรองแสงนะคะ
โอ้โหเหมือนรถเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่แล้วเป็น safety ด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะโอ้ข้างนอกก็สามารถออกไป
ค่ะ
take view ได้
ใช่ค่ะ มีระเบียงค่ะ
ดูบรรยากาศดูรถไฟสายสีม่วงวิ่งตัดผ่าน โอ้ my god
ค่ะ เป็นหนึ่งในโครงการไม่กี่โครงการนะคะ ที่ติดรถไฟฟ้าขนาดนี้นะคะ
สุดยอด โอเค คราวนี้ส่วนของ living room มีอะไรบ้าง พาดูหน่อย
ค่ะ
ครับ
ก็ชั้น 4 นะคะ เราก็คือจัดให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เหมือนเพนท์เฮาส์ส่วนตัวเลยนะคะ
ครับ
ก็คือมีพื้นที่ living สามารถใช้ชีวิตกับครอบครัวนะคะ แล้วก็จัดพื้นที่สำหรับที่จะทำอาหารมุมเล็กๆนะคะ
โอเค สวยมากเลยนะครับ และลิฟต์อยากจะขอชมด้วยว่าสวยด้วยเหมือนกันครับ
ขอบคุณค่ะลิฟต์ของเรานี่ใช้แบรนด์ระดับโลกเลยนะคะคือของยี่ห้อโคเน่ค่ะ
เหรอฮะ โคเน่ว้าว
ค่ะสำหรับโครงการใหญ่ๆเขาใช้กันนะคะ
ครับผม
บรรจุคนได้ถึง 8 คนนะคะใหญ่พิเศษเลย
8 คนเหรอฮะ โอเคไปเราขึ้นชั้นบนดีกว่า
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ชั้น 5 เป็นอะไรฮะ เป็น master
ชั้น 5 เป็นที่ค่ะ เป็น Master Bedroom ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ค่ะเชิญเลยนะคะ
นี่โอ้โห
ห้องนอนของเรานะคะ Master Bedroom
จริงๆนะ
เป็นส่วนตัวค่ะ
พี่พูดถูก
ค่ะ
คือถ้าสมมติเราสามารถ มีที่ทำงานและที่อยู่อาศัยในเวลาเดียวกันได้เนี่ย
ค่ะ
เราไม่เหนื่อยนะ
ใช่ใช่เราชาร์จแบตได้เต็มที่เลย
ใช่ไหมฮะ และสังเกตได้เลยว่าห้องนอนของเราเนี่ยโปร่งมาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าดูสิหน้าต่างของพี่เอาพุ่งตรงไม่มีขอบเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือมาแบบเต็มบานเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เต็มเต็มเลยคุณแอนดี้สังเกตไหมคะว่าห้องไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลยอันนี้จริงๆคุณผู้ชม
นะคะ ค่ะไม่ร้อนเลยทั้งๆที่ข้างนอกร้อนมากนะคะเพราะว่าชั้นดาดฟ้าเราเนี่ยคือปู
มาก
solar slab ซึ่งเป็นตัวฉนวนกันความร้อนอย่างดี นะคะเพราะเราเลือกใช้วัสดุที่ดีดีมากๆนะคะเป็นชั้นพรีเมียมเลยค่ะ
เลิศมากเลิศมาก นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติมีคนบอกอยากจะต่อเติมนู่นนี่ในตึกของเราในอาคารของเรานี่
โอ้สบายมากเลยค่ะได้เลยค่ะเพราะว่าทั้งหลังเนี่ยเราก็ตีเข็มเต็มพื้นที่เลย
ได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
นะคะตีเท่ากับตัวอาคารเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะ
ก็หมายความว่าทำอะไรก็ได้อะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมอยากจะต่อเติมอยากจะเพิ่มห้องนู่นนี่อะไรก็เต็มที่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ได้ไม่ต้องกลัวทรุดเลยค่ะ
ไม่กลัวสุดเลยนะครับ
ใช่
โอเคมาถึงตรงนี้แล้วอันนี้คือ
อันนี้เป็นทางออกบันไดหนีไฟค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
นะโอ้โห
แล้วก็ ห้องน้ำนะคะห้องน้ำอันนี้เราก็จะมี
มีอ่างอาบน้ำให้เราด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็มี shower ด้วยนะคะแล้วก็
shower ด้วยนี่แหละ relax เต็มที่
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
สุขภัณฑ์ของเราก็ American Standard
American Standard ค่ะ
นี่ด้วย
ใช่ค่ะทั้งห้องเลย
โอ้โหเลิศนี่คุณผู้ชมครับและดูข้างใน อาบน้ำ แล้วก็มีหน้าต่างเปิดให้เรียบร้อย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยคุณแอนดี้เชิญ
ไปชั้น 3 ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณแอนดี้เชิญชั้น 3นะคะ
ขอบคุณครับ นี่โอ้ย
ค่ะพื้นที่ออฟฟิศสำนักงานค่ะ
ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือแบบบรรยากาศ environment สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆก็ดูดีเนาะ
ใช่ใช่
เอ๊ะพื้นที่ area นี้ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ต่อหนึ่งอาคารเนี่ยอยู่ที่250ตารางเมตรค่ะ
อ๋อโอเค
ต่อชั้นก็เฉลี่ยประมาณ50ตารางเมตร
ก็หารห้ากันไปถูกไหมฮะ2
ค่ะ พื้นที่ชั้น2เนี่ยตอนนี้เราจัดให้เป็นห้องตัวอย่างก็จะทำเป็นห้องประชุม
โอเค
นะคะก็คือทางลูกค้าที่เข้ามาซื้อโครงการเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกใช้ปรับใช้เป็น business ทั้งหมดหรือปรับใช้เป็น home office 2-3 ชั้นใช้เป็นออฟฟิศอีก2 ชั้นที่เหลือใช้เป็นที่พักอาศัยก็ได้
ครับ
นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ที่ลูกค้าสะดวกเลย
นะครับ โอเคนะครับส่วนตอนนี้เป็นไงบ้างครับมี
ค่ะ
คนโอนพร้อมจะเข้ามาอยู่ยังฮะ
ค่ะ ค่ะมีห้องที่โอนแล้วนะคะค่ะ
โอนแล้วด้วยโอ้ยโอเคเลยก็หมายว่าตอนนี้กำลังรอลูกบ้านอยู่
ค่ะ แล้วก็เริ่มลูกค้าก็มีเข้ามาชมตลอดนะคะค่ะ
ส่วนด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะสร้างเสร็จโอเคหมดแล้ว
ใช่ค่ะด้านหน้านี้สร้างเสร็จแล้ว
ด้านหลังเป็นไงบ้าง
สร้างด้านหลังก็ทยอยสร้างอยู่นะคะก็จะแล้วเสร็จประมาณสิ้นปีนี้
โอเค ทั้งโครงการ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
59 ยูนิต และนะคุณผู้ชมครับราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ราคาเริ่มต้นด้านในเนี่ยสตาร์ทที่ 14.9
โอเค
นะคะส่วนด้านหน้าติดถนนใหญ่แบบนี้เดินไป 250 เมตรถึงสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
สตาร์ทที่ 16.9 ค่ะถ้าลูกค้าเข้ามาโดยมาจากรายการนะ คะ
Home Buyer
Home Buyer Guide นะคะทางเราก็จะให้ส่วนลดพิเศษ2ยูนิตนะคะลด2ล้านบาทค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่วิพรมากๆขอให้
ได้ค่ะ
T59 เวสต์เกต คนมาอยู่เยอะๆ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เพราะที่นี่สิ่งแวดล้อมดีมากแล้วก็การเดินทางสะดวกสบายทุกอย่างครบครันมากขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ